EP 22 บ้านหลังเก่า จากหลอนจากเรื่องจริง นำเสนอโดย คุณปาน ผู้ที่ส่งเรื่องราวประสบการณ์สุดหลอนมาให้เราได้ฟัง และเป็นอุทาหรณ์ คุณปานอนุญาตให้ใช้ชื่อเล่นจริงๆของคุณปานได้ ทางทีมงานหลอนจากเรื่องจริง ขอบคุณสำหรับเรื่องราวหลอนๆที่คุณปานนำมาถ่ายทอดให้เราได้ฟังกันในวันนี้ เริ่มจากที่บ้านหลังเก่าหลังนั้นกันได้เลยค่ะ กลางดึกคืนหนึ่ง ที่อากาศหนาวเย็นจัดและมืดมิด เสียงลมพัดหวีดหวิว ฟังฟังดูแล้วไม่ต่างจากเสียงร้องโหยหวนที่ดังผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง ที่แตกบางส่วนของบ้านหลังเก่าแก่ ที่ตั้งอยู่ท้ายสุดของหมู่บ้าน ซึ่งไม่มีใครแม้แต่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้ๆ เพราะมีกิตติศัพท์เกี่ยวกับเรื่องราวสยองขวัญที่ถูกเล่าขานมาหลายชั่วอายุคน คุณปานเป็นนักศึกษาสาวผู้กล้าหาญและหลงใหลในเรื่องเหนือธรรมชาติ ได้ตัดสินใจเดินทางมายังบ้านหลังนี้ เพื่อพิสูจน์ความจริง ปานเชื่อว่าเรื่องเล่าทั้งหมดเป็นเพียงนิทานที่คนรุ่นก่อนๆแต่งขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กๆเข้าไปในบ้านร้างเก่าๆที่อาจเป็นอันตรายจากการพังทลายจากงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรืออันตรายจากโจรหรือผู้ที่แฝงตัวอยู่ในบ้านร้างได้ ปานได้ก้าวเข้ามาในบ้าน สัมผัสแรกที่รู้สึกคือ ความเย็นยะเยือกที่ทำให้ปานขนลุกซู่ ปานใช้ไฟฉายส่องสว่าง เพื่อดูสิ่งที่อยู่รอบๆห้องนั่งเล่นที่เต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุม ในขณะที่เธอกำลังเดินสำรวจบ้าน เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นมาจากด้านหลัง ปานหยุดเดินกระทันหัน และค่อยๆหันหลังกลับไปดู แต่กลับพบว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงขึ้น แต่เธอก็ยังไม่ละความตั้งใจในสิ่งที่เธออยากพิสูจน์ เธอจึงเดินต่อไปเพื่อสำรวจเรื่อยๆ และแล้วประตูที่ปิดสนิทอยู่กลับส่งเสียงดังเอียดอาดเหมือนมีคนกำลังเปิดมัน ทำให้เธอต้องตกใจอีกครั้ง และต้องหันกลับไปอีกรอบ และก็เช่นเดิม มีแต่ความว่างเปล่า และประตูนั้นก็ยังถูกปิดสนิทดังเดิม ปานยังคงเดินหน้าต่อไป และขึ้นไปยังชั้นสองของบ้าน แต่ตอนนี้เธอได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ ตามเธอมาทุกก้าว ทุกก้าว จนเธอมีความรู้สึกว่าฝีเท้านั้นดังเข้ามาใกล้เธอทุกๆที เธอจึงเร่งฝีเท้า และพยายามหาทางหนีจากเสียงฝีเท้าที่ตามเธอมา จนเธอมาพบกับห้องนอนเก่าที่มีประตูไม้บานใหญ่ เธอจึงรีบเปิดเข้าไปและปิดประตูอย่างรวดเร็ว เธอใช้เวลาสักครู่ จนเธอรู้สึกดีขึ้นจากอาการขวัญหนีดีฝ่อ จากสิ่งที่เธอเริ่มรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันไม่ใช่แค่บ้านหลังเก่าที่มีเธออยู่คนเดียวในขณะนี้ ถึงแม้ความมืดมิด วังเวง และเสียงประหลาดๆหลายต่อหลายครั้ง ทำให้เธอรู้สึกตกใจไม่ใช่น้อย แต่เธอก็ไม่ลืม ความตั้งใจที่เธอมาที่นี่ เพื่ออะไร เมื่อเธอตั้งสติได้ เธอจึงเดินหน้าต่อ เพื่อพิสูจน์บางอย่าง อย่างที่เธอตั้งใจเอาไว้ เธอเริ่มสังเกตภายในห้องนอนห้องนั้น ในห้องนั้นมีเตียงนอนเก่าๆ ที่ยังคงอยู่ในสภาพเดิม หน้าต่างที่มีกระจกแตกเล็กน้อย และผ้าม่านที่ขาดรุ่งริ่ง ภายในห้องมีแสงจันทร์ลอดผ่านเข้ามาเล็กน้อย พอให้เห็นสิ่งของที่วางอยู่ในห้องทุกๆอย่าง เธอสำรวจของทีละชิ้น สันนิษฐานไปต่างๆนานา และคิดว่าบ้านหลังนี้มีของครบแทบทุกอย่าง ทำไมเจ้าของหรือญาติญาติไม่ปรับปรุงซ่อมแซม หรือนำสิ่งของเครื่องใช้ที่อยู่ภายในออกไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ปานนึกไปถึงว่าเจ้าของคงรวยมาก และอาจจะไปอยู่ต่างประเทศ โดยไม่มีเวลากลับมาดูแลบ้านหลังนี้ รวมทั้งลูกหลานคงจะร่ำรวย และไม่มีเวลาพอที่จะสนใจบ้านเก่าๆหลังหนึ่ง ตามประสาคนรวยทั่วไป จึงทิ้งไว้อย่างนี้ ปานยังคงสำรวจไปเรื่อยๆ รอบๆห้อง แต่แล้วปานก็ต้องหยุด เพราะเงาเงาหนึ่ง ที่มันไม่ใช่สิ่งของ มันเป็นเงาที่เธอไม่คาดคิดว่าเธอจะได้เจอ เงานั้นคือร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ข้างๆเตียง ในชุดสีดำ เส้นผมยาวที่ปกคลุมใบหน้าของเงานั้นไว้ หัวใจของปานเต้นแทบไม่เป็นจังหวะ เงานั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ๆใจของปานแทบจะหยุดเต้นเมื่อเห็นดวงตาแดงก่ำที่ส่องประกายทะลุเส้นผมจากเงาร่างนั้น ใบหน้านั้นซูบผอม เสียงกระซิบที่ได้ยินครั้งแรกกลับดังขึ้นอีกครั้ง และจับใจความได้ชัดเจนว่า ออกไปจากที่นี่ สิ่งที่เธอพิสูจน์ตอนนี้มันได้ประจักษ์แก่สายตาเธอแล้ว แต่เธอคงไม่มีสติพอที่จะคิดว่าตอนนี้เธอได้ข้อสรุปใดจากสิ่งที่เธอพิสูจน์ นอกจากเสียงสั่งการในสมองบอกให้เธอวิ่งอย่างสุดชีวิต ปานกลัวมากถึงมากที่สุด กลัวว่าเงานั้นจะตามเธอมาทันหรือไม่ เธอจึงหันกลับไปมอง และจริงอย่างที่เธอคิด เงานั้นตามเธอมา ดูเหมือนจะช้าๆ แต่สวนทางกับความเป็นจริงที่ปานรู้สึกว่าเงานั้นยิ่งใกล้เข้ามาทุกที ปานพยายามหนีให้เร็วที่สุด แต่ปานมีความรู้สึกเหมือนกับว่าขาเธอหนักและขยับตัวได้อย่างเชื่องช้า จนปานสะดุดล้มลงไปในที่สุด แต่ปานก็พยายามตะเกียกตะกายจนถึงทางออกของประตูบ้าน เธอพยายามเปิดประตูเพื่อนำตัวเองออกไป แต่ประตูกลับปิดลงอย่างแรง เหมือนมีใครที่มีแรงมหาศาลดึงกลับเข้ามา แล้วเสียงหัวเราะเยือกเย็นก็ดังกึกก้องไปทั่วบ้าน ปานรู้สึกถึงมือที่เย็นยะเยือกจับตรงไหล่ของเธอ เธอตกใจมาก กรีดร้องจนสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมาให้ได้ยินเลย ความกลัวสุดขีดทำให้เธอหมดสติไป จนเช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบปานนอนหมดสติอยู่หน้าบ้านหลังเก่าหลังนั้น แต่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ปานได้กลับมาถึงบ้านของตัวเอง ภาพทุกภาพ เสียงทุกเสียง กับสิ่งที่พบเจอ เป็นภาพที่ติดตาเธอ ยากที่จะลืมเลือนนัก ยิ่งไปกว่านั้น เธอพบว่า เธอเริ่มสังเกต เกิดสิ่งแปลกๆในบ้านของเธอ ข้าวของที่เคยอยู่ที่เดิม กลับถูกย้ายที่ โดยที่เธอไม่เคยแม้แต่จะขยับมันเลย ประตูและหน้าต่างเปิดปิดเองโดยไม่มีแรงลมพัดใดๆ สภาพของเธอตอนนี้เหมือนคนหวาดระแวงตลอดเวลา กึ่งสับสน จนคล้ายคนเสียสติ หลังจากนั้น เธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบ และเสียงฝีเท้า เหมือนกับเหตุการณ์ที่เธอเจอที่บ้านเก่าหลังนั้น ความรู้สึกกลัวและมืดแปดด้าน ปานมองไม่เห็นใครที่จะให้ความช่วยเหลือเธอได้ นอกจากหลวงพ่อ พระวัดใกล้บ้านของเธอนั่นเอง เธอจึงเดินทางไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็ได้แต่บอกว่า กรรมของใคร กรรมของมัน ที่ของใคร ก็ที่ของมัน เราควรอยู่ในที่ที่เราควรอยู่ ไม่ควรไปก้าวก่าย หรืออยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องของเรา แล้วหลวงพ่อก็แนะนำให้ปานทำบุญและสวดมนต์ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่ติดตามเธอมา และขอขมาในสิ่งที่เธอได้ทำล่วงเกินเอาไว้ และหลวงพ่อได้พูดขึ้นมาว่า การจองเวรเป็นสิ่งที่เพิ่มเวรเพิ่มกรรม เพิ่มบาปให้ติดตัวเราไป อย่าผูกมัดตัวเองด้วยการไม่ปล่อยวาง และความเครียดแค้น เมื่อหลวงพ่อพูดจบ ปานจึงถวายสังฆทาน กรวดน้ำและรับน้ำมนต์จากหลวงพ่อ หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ไป ทำปากขมุบขมิบไป จนปานได้ยินและเห็นพื้นไม้ในวัดด้านหลังที่เธอนั่งอยู่ มีเสียงซ่าเหมือนไม้นั้นโดนราดด้วยน้ำกรด มีควันพวยพุ่งขึ้นมา เธอรีบหันกลับมามองหลวงพ่อ และไม่กล้าหันกลับไปมองด้านหลังอีกเลย หลังจากนั้น ปานจึงได้จัดทำพิธีทำบุญใหญ่ และสวดมนต์อย่างตั้งใจ หวังว่าจะเป็นการขอโทษ และการขอขมาที่ไปล่วงเกิน ก้าวก่าย และกล้ำกลายไปในที่ที่ไม่ใช่ที่ของตน หลังจากวันนั้น ปานได้ทำบุญและสวดมนต์อยู่สม่ำเสมอ จนปานรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกถึงความหลอน และเรื่องราวแปลกๆในบ้านก็หายไป เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอเริ่มกลับมาปกติดังเดิม แต่ทว่ายังมีบางสิ่งที่ยังคงไม่เหมือนเดิมอยู่ เธอยอมรับว่าเธอตกอยู่ในความรู้สึกหวาดกลัวและหวาดระแวงนานจนเกินไป อาการที่เธอนอนไม่หลับเลย ตั้งแต่เธอเดินออกมาจากบ้านหลังนั้น ถึงแม้ปัจจุบันเรื่องราวแปลกๆมันจะผ่านไปแล้ว แต่อาการนอนไม่หลับมันทำให้เธอต้องไปพบแพทย์เพื่อรักษาอาการที่เป็นอยู่ เธอถูกส่งไปยังแพทย์เฉพาะทาง นั่นก็คือแผนกจิตเวช เพราะอาการที่เธอนอนไม่หลับเกิดจากความหวาดกลัว หวาดระแวงที่นานจนเกินไป จนคิดไปต่างๆนานา ขั้นตอนการรักษา ปานจะต้องเล่าความจริงทั้งหมด ก่อนที่ปานจะมีความผิดปกติทางด้านร่างกายและจิตใจ หมอ ได้ฟังเธอเล่าอย่างตั้งใจ จนกระทั่ง ปานได้เล่าจบไปนานแล้ว แต่คุณหมอก็ยังมองหน้าเธอนิ่งอยู่อย่างนั้นเช่นเดิม จนปานพูดว่า คุณหมอคะ หลังจากที่คุณหมอจ่ายยาให้หนูแล้ว หนูจะใช้ชีวิตได้ปกติ นอนหลับได้เหมือนเดิม แล้วหนูจะหาย จนไม่ต้องทานยาต่อไปได้ใช่ไหมคะ เมื่อสิ้นสุดคำถาม คุณหมอเหมือนกับได้สติ แล้วตอบกลับไปว่า คุณจะต้องมาพบหมอตามหมอนัด และหมอจะลดยาให้คุณเอง ตามอาการจนกว่าคุณจะหายสนิท พูดจบ คุณหมอหันไปพิมพ์ประวัติและสั่งยา แต่ บังเอิญสายตาของปาน เหลือบไปเห็นรูปถ่ายบานหนึ่ง วางที่โต๊ะของคุณหมอ รูปร่างลักษณะบ้าน คุ้นตามาก มีหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงกลาง หน้าตาคุ้นเคยมากเช่นกัน ขนาบด้วยคุณหมอ และหญิงคนหนึ่ง คาดว่าจะเป็นภรรยาของคุณหมอ จึงไม่น่าสงสัยนักว่าสาวน้อยคนที่ยืนอยู่ตรงกลาง คงจะเป็นลูกสาวของคุณหมอ ปานต้องละสายตาจากรูปถ่าย เมื่อคุณหมอพูดว่า นำแฟ้มออกไปให้พยาบาลหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยครับ ปานจึงรีบนำแฟ้มออกไปวางหน้าเคาน์เตอร์ตามที่คุณหมอบอก ขณะที่นั่งรอเรียกชื่อ เพื่อไปฝ่ายการเงินและรับยา ระหว่างรอเรียกชื่อนั้น ปานยังคงสงสัย และพยายามนึกว่าบ้านหลังนั้นคุ้นจริงๆ เราเคยเห็นที่ไหน รวมถึงลูกสาวของคุณหมอก็คุ้นหน้าคุ้นตามาก ปานนึกเท่าไหร่ ก็นึกไม่ออกสักที จนพยาบาลเรียกชื่อ และปาน ก็เสร็จกิจจากโรงพยาบาล ก่อนกลับถึงบ้าน ปานแวะที่ตลาด เลือกซื้อดอกไม้ เพื่อเอากลับไปถวายวัด เมื่อซื้อดอกไม้เสร็จ ปานจึงกลับถึงบ้าน รุ่งขึ้น ในตอนเช้า ปานได้นำดอกไม้ที่แม่ค้าห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ แล้วแช่น้ำโคนดอกไม้เอาไว้ทั้งช่อ นำมาแกะเพื่อจัดดอกไม้ถวายพระ ปานนำดอกไม้ออกมา ตัดแต่งกิ่งใบให้สวยงาม เมื่อเสร็จแล้ว ปานจึงเคลียร์เศษใบไม้ รวมถึงกระดาษหนังสือพิมพ์เก่า เพื่อจะนำไปทิ้ง แต่สิ่งที่ปานเห็นในกระดาษหนังสือพิมพ์เก่า ไม่อาจคาดเดาได้ว่า นี่เป็นเรื่องบังเอิญหรืออย่างไร กระดาษหนังสือพิมพ์เก่าเมื่อปีพ.ศ. 2540 ได้มีรูปของคุณหมอที่ปานจำได้ดี รูปลูกสาวของคุณหมอ โดยหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวว่า บุตรสาวคุณหมอชื่อดัง ถูกวางแผนฆ่าโดยแฟนหนุ่ม และภายในภาพข่าวนั้น มีบ้านหลังที่เกิดเหตุ ที่ปานเห็นในห้องของคุณหมอ ที่มีพ่อแม่ลูกถ่ายด้วยกันที่หน้าบ้าน ตอนนี้ปานนึกออกแล้ว นึกออกทั้งหมด บ้านที่เคยคุ้นตา ที่ตอนนั้นสภาพดีอยู่มาก มันคือบ้านเก่าหลังนั้น ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด และสาวน้อยที่เป็นลูกสาวของคุณหมอที่หน้าตาคุ้นเคยเหลือเกิน เธอคือผู้ที่อยู่ในบ้านหลังเก่าหลังนั้นนั่นเอง ปานได้เรียนรู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจ บางทีแค่เรารับรู้และไม่ควรยุ่ง มันเป็นเรื่องดีที่สุดแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์ ไม่จำเป็นต้องรู้จริงทุกอย่าง ลองชั่งใจว่า ถ้าเรารู้จริง แล้วเราจะได้อะไร หรือเราอาจจะเสียความเป็นตัวเองไปตลอดชีวิต มันคุ้มหรือไม่ บางครั้ง กรรมก็ทำหน้าที่ของมันเอง จงเป็นคนดีที่อยู่ในที่ที่ของตัวเอง ดีที่สุด ด้วยความปรารถนาดี จาก หลอนจากเรื่องจริง